วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันเสาร์วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้ก็ไปบำเพ็ญบุญที่ วัดเจติยบรรพตของพระครู หรือว่าพระครูเสวกนะอาจารย์เสวกสุขสิริ สิริปุญญวัฒน์พระครูพระครูสิริปุญญวัฒน์ ท่านได้มรณภาพไป สวด พุทธมนต์มาได้เจ็ดวัน เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันปิด ปิดวิธีกรรมที่ทำมาติดต่อเนื่องกันเจ็ดวันต่อไปก็คงจะมีศรัทธา ทำแต่ไม่เป็นทางการ ก็คงจะรอห้าสิบวันได้ทราบข่าวว่า สมเด็จวัดบวร ท่านมีพระเมตตานะมีพระเมตตา จะทำบุญครบห้าสิบวัน ก็คงจะได้ทำบุญห้าสิบวันก็ร้อยวัน ส่วนวันเผานั้นก็ เจ้าคนที่เป็นพระพี่ชายท่านที่จังหวัดตราดท่านก็บอกว่าประมาณสัก นั่นแหละธันวาอะไรเงี้ยโดยประมาณนะ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้านรอให้ สอบนักธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฟ้าฝนก็หยุดไปแล้วแห้งที่ดินมันแห้งดีอะไรพวกนี้ ความพร้อมหลายๆอย่าง ก็ได้เก็บทันไว้ก่อน อายุก็ยังถือว่าก็ เป็นวัยถ้าคนร้อยยี่สิบปีก็วัยเลยวัยกลางคนไปหน่อยหนึ่งหกสิบ หกสิบสี่ปีพรรษาก็สี่สิบสี่ หกสิบห้าย่างนั่นแหละแต่ว่า ท่านบวชตั้งแต่อายุยี่สิบก็เลย ได้สี่สิบสี่พรรษาที่คาอยู่นี้ ก็มรณภาพแบบปัจจุบันทันด่วน หน่วยหัวใจล้มเหลวอะไรอย่างนี้ก็ได้บำเพ็ญบุญมา ปฏิปทาก็ ของท่านก็ยังพาญาติโยมบวชเนคขมะบารมีช่วงเดือนกุมภามีนาต่อๆกัน จัดงานประมาณ ประมาณสิบห้าวัน โดยประมาณนั้นละ ทำพิธีบวชเนคขมะบารมีบำเพ็ญมาทุกปีทุกปี มีแม่ชีบ้างญาติโยมบ้างที่ต้องการบวชพระมณีชีพขาว ปฏิบัติธรรมะ โดยแนวทางของหลวงปู่สิม บริกรรมพุทโธนั่นแหละเพราะท่านก็เคยอยู่ที่วัดเรา อยู่วัดหลวงปู่สิมบ้างวัดป่านาราภิรมย์บ้าง ตรงที่ท่านอยู่ที่หลงขอดนั้นเป็นที่หลวงปู่ขาว ท่านมาบำเพ็ญสมัยโน้นตามประวัติของหลวงปู่มหาบัว ก็ว่าท่านได้บรรลุธรรมที่ข้างๆวัดนั่นแหละ ทีนี้ท่านก็สร้างรูปหลวงปู่ขาวให้รูปเหมือนองค์ใหญ่ๆนะใครไปดอยแม่ปัง ไปเมืองพร้าวก็จะมองเห็นตรงนั้นนะทุ่งนาตรงนั้นนะ ท่านได้บรรลุคุณธรรม เวลาเข้าออกรวงพอดี คงจะช่วง พีกาพีกาทรงเข้าออกรวงเหลืองอลามในทุ่งนา อะไรพวกนี้ตามประวัติ ก็แสดงว่าการ ที่เราได้บำเพ็ญบุญกุศลไม่ว่าเป็นพระเป็นโยมเนี่ยก็ชีวิตก็ไม่แน่นอน สิ่งใดที่ทำเอาไว้เป็นประโยชน์แก่ตนเองเป็นประโยชน์แก่ชาวโลก เราพ่อพากันบำเพ็ญไปช่วงนี้ อย่างที่เราเข้าใจกันช่วงที่เกิดเชื้อโรค ยังป้องกันไม่ได้ดีเท่าไหร่ ทุกคนก็ ต้องระวังการที่เราระวังเราไม่ประมาทก็ถือว่า เราจะได้ใช้ชีวิต เพื่อให้ ไปตามอายุไขแต่ก็ไม่แน่นอน บางคนก็ไปก่อนอายุไขบางคนก็ไปตามอายุไข การที่เรายอมรับสภาวะ กฎของธรรมชาติเรียกว่ายอมรับกฎของ กรรมกฎของเชื้อโรคกฎของธรรมชาติเชื้อโรคก็คือธรรมชาติ เจ็บไข้ได้ป่วย เวลาเราสวดมนต์ไหว้พระก็ว่าทุกวันทุกวันเพื่อเตือนสติ ชราพยาธิ เรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาอะไรเงี้ย แต่เราพอคิดถึงสิ่งเหล่านี้จิตใจมันห่อเหี่ยว อย่างนี้เขาก็มีธรรมะอย่างที่เราทราบข่าวกันให้หัวเราะบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ถูกผิดอะไรก็พิจารณาเอาเอง ด้วย ญาติโยมก็คงเข้าใจตามสถานะตามกาลเวลา บางครั้งบางคราวสมัยก่อน พระเจ้าพระสงฆ์ท่านก็ ใช้เสียงที่เป็นเทศมหาชาติก็มีตลกมีอะไรอยู่นะ แล้วก็มีทางภาคอีสานก็มีแหล่อะไรพวกนี้ก็มีลักษณะให้หัวเราะร้องไห้ก็ได้ ก็แล้วแต่เหตุและปัจจัยการการและเวลาเราก็พิจารณาเอาใจไปซีเรียสตึงเครียดจนเกินไปอันนี้ผิดอันนี้ถูก อะไรเป็นบุญเป็นบาปมันอยู่ที่เจตนาหังกำดังกัมมังวดามิเจตนาแบบไหน อยากให้คนมีความสุข ผ่อนคลาย หรือต้องการที่จะให้คนหัวเราะได้ เอฟ ซี เยอะๆเพื่อจะได้ปัจจัยเพื่ออะไรเพื่อตัวเองหรือเพื่อมาช่วยหมู่คณะหรือช่วยสงฆ์ หรือว่าช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์หมู่คณะสามเณร ที่บุเรียนเขียนอ่านดูที่เจตนาอีกทีหนึ่ง อะไรพวกนี้ เหมือนครูบาอาจารย์ที่ในกรุงเทพมาไปเห็นทำไมท่านบิณฑบาตเอาเยอะเหลือเกิน บิณฑบาตมีมีลูกศิษย์ล้อหรือเอาล้อล้อเนี่ย ล้อเข็นน่ะล้อเข็นตามไป เพราะท่านอยู่นานนะไม่บิณฑบาตศรัทธาญาติโยมรู้จักเยอะ เอาบาทหนึ่งทำทำวินัยก็ไม่เกินสามบาทอะไรเงี้ย รับไม่เกินสามบาท แต่เพราะท่านรับเนี่ยมันเกินจริงๆเกินก็เทใส่นั่นแหละเทใส่ล่อเลื่อนนั่นแหละ หลีสุดถึงหาก็ตามไปถึงที่สุดของสายก็กลับมาถึงวัด ทีนี้ในวัดนั้นท่านบิณฑบาตองค์เดียวลูกศิษย์อยู่เป็นสิบอะ ทั้งเณรทั้งโยมที่เป็นลูกศิษย์ฝ่ายโยมพระ ท่านรับเกินสามบาทมาท่านก็แบ่งปันมันก็ได้ไม่ได้ผิดวินัย มาแบ่งปันให้ลูกศิษย์ลูกหาได้พวกสามเณรที่ ไม่มีละมีไม่มีละมีที่จะไปบิณฑบาตได้อย่างนั้นนะ อะไรเราต้องมองหลายแง่หลายมุม มองเจตนาเราเชื่อกฎของกรรมนะ ว่าทำอย่างใดได้อย่างนั้นส่วนที่ท่านแสดงที่ไม่เหมาะสมก็ถูกญาติโยม ติฉินนินทายกโทษให้แล้วยกโทษไปแล้ว ทีนี้ก่อนใครจะใครจะติดใจหรือถือไว้ในใจก็ เราคนหนึ่งควรไม่ยึดเอาไว้ในใจ รับรู้รับทราบธรรมะมันเกิดช่วงนี้เวลานี้เป็นอย่างนี้ ถึงเวลาหนึ่งการหนึ่งมันก็สงบไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่มันจะมีตลอดอย่างนั้น เหมือน หลวงพ่อวัดสวนแก้ว ท่านก็ว่าสมัยหนึ่งท่านคนหนุ่มกำลังฟันแหลมกันทุก เวลาเทศเวลาอะไรท่านก็ว่าคนหัวเราะคนชอบใจเวลาอายุมากขึ้นพรรษามากขึ้น การเทศนาของท่านก็ลดสิ่งเหล่านั้นลง อะไรพวกนี้แหละ เหมือนสมณเณรของเราทางเชียงใหม่นี่แหละ สมณเณรน้อยๆผลมาแล้วก็อาจจะพูดผิดบ้าง อันเห็นว่าข้อวิกาลโพอย่างนี้ ก็จะมีบ้างอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ถือว่าท่านยังน้อย คนเด็กเล็กน้อยๆมันก็หิว มันลูกชาวบ้าน ทำไมโยมทาง เหนือทางเชียงใหม่ก็ให้อภัยได้ว่าเนียนผิดศีลแล้วนะ ศึกหาลาเพศไปนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าโยมถือแบบนี้นะ เนียนไม่มีมีบวชได้เลยอะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ท่านก็อยู่มาถึงระดับหนึ่ง เป็นพระอายุเป็นสมณเณรอายุมากขึ้นเป็นพระมากเป็นพระแล้วก็ท่านก็ได้ระวังทีนี้ ยิ่งเลี้ยงเป็นหลวงปู่หลวงหน้าครูบาขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ท่านก็เคร่งครัดของท่านเองอ่ะ ก็เป็นนาบุญของชาวพุทธ อะไรพวกนี้ เหมือนต้นโพเล็กๆกันแหละปลูกขึ้นใหม่ๆเราต้องดูแลนะ ให้ปุ๋ยให้น้ำ ให้อะไรต่างๆอ่ะ บางสิ่งบางอย่างมีหนอนมีแมลงต้องดูแลเลย เดี๋ยว ใบ ขาดสองใบสามใบมันก็ไม่สามารถที่จะงอกเงยขึ้นได้บางทีมันกัดกินยอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ตายได้เพราะไม่ได้มีใบมา บำรุงลำต้นอะไรอย่างเงี้ยอันเราก็ต้องดูแลตนเขาใหญ่แข็งแรงขึ้นมา มดกินบ้างปลวกกินบ้างแมลงกินบ้างก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าเขาก็มีใบเยอะแล้ว ยอดดีแล้วต้นแข็งแรงแล้วก็เหมือนพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรทุกท่านทุกคน ธรรมะเริ่มต้นมันก็ต้อง มีอะไรพิเศษขึ้นมาให้คนเข้าถึง เป็นสื่ออย่างเงี้ยอามิสบูชานี่ถือว่าเป็นสื่อ เรื่องดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยถ้าโดยปริมัตถ์ปรมัตถ์แล้วทำไม่ได้ วางไว้อย่างนี้บางองค์ไม่ไม่ให้วางเลยนะ เนี่ยอย่างเนี้ย วางเพราะอะไรถ้าคนหนึ่งมาวางเอาไว้ คนหนึ่งเอาดอกไม้อื่นมาเสียบต่อ หรือว่าของเธอสวยกว่าของ ของคุณงามกว่าของของเธอไม่งามเนี่ยแย่งกันละจิต จิตคิดไม่ดีต่อกันละเป็นโทษเป็นภัยละ ของฉันมีของฉันนี่มีฐานะกว่า ของเธอมีฐานะด้อยกว่าดอกไม้ดอกไม้ของฉันนี่แพงกว่าของเธอไม่แพงเลย ควรจะเอาของฉันมาบูชาเงี้ยเถียงกันละ อะไรพวกนี้ ควรจะได้บุญไม่ได้บุญใช่ไหมมันไม่ได้บุญ ฉะนั้นบางครูอาจารย์ก็ต้องไม่ให้ตั้งเลย เอาเพียวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องกลัวว่ายุงจะมาไข่ ใส่น้ำที่เอามาใส่ ดอกไม้นั่นน่ะ เหลียวน้ำไปเททิ้งก็ยุงก็ตายอีกอะไรอย่างเงี้ย อะไรเยอะแยะ ถ้าเราถือซีเรียสตึงเครียดนะ ความสุขไม่เกิดขึ้นได้เลยต้องปล่อยวางบ้างอะไรอย่างเงี้ย การหัดการปล่อยวาง <coughs> การที่เรารู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงได้ประโยชน์ แล้วก็จะไม่ผิดเถียงกับใครเลยเพราะอะไรเพราะใจเรานิ่งอ่ะ เราต้องการความสุขใช่ไหมอะไรพระพุทธเจ้าว่าความสุขมันมีหลายระดับนะ สุขแบบโลกิยะกันว่าสุขเพราะมีทรัพย์สุขเพราะลูกจากใช้จ่ายทรัพย์ สุขเพราะไม่เป็นหนี้สุขเพราะทำงานปราศจากโทษนี่สุขของฆราวาสนะ สุขเพราะมีทรัพย์สุขเพราะจากรู้ใช้จ่ายทรัพย์ มีทรัพย์แต่หนีกันไปก็ทุกข์ใช่ไหม มีหนี้กันไปก็ทุกข์อยู่ไม่ไหว อาชีพที่มันเป็นมิจฉาอาชีพอ่ะมันได้เงินจริงนะ อย่างที่เราทราบข่าวนั่นแหละ จะจากตำรวจหรือจากโจรก็แล้วแต่ข่มเหงกันเองไล่เอาทรัพย์เท่านั้นมา ด้วยความไม่ซื่อตรงอ่ะ ด้วยข่มเหงกันเองร้ายอะไรว่ากันไป เกี่ยวกับยายาบายายาเมาก็แล้วแต่ เอาผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เป็นมิจฉาชีพอ่ะ มันก็เกิดทุกข์เกิดภัยขึ้นมา เกียรติยศทำมาอย่างดีก็โหหมดไปเลย อะไรพวกนี้ทรัพย์สมบัติที่ไม่มาก็ยึดเป็นของหลวงหมดเลยอะไรต่อไปถ้ามันหาที่ไปที่มาไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็มีข่าวทราบข่าวอยู่ บางคนก็ไปถึงท่านปลัดอะไรอย่างเงี้ย ที่เราทราบข่าวนั่นแหละเออปัจจัยที่มามาจากไหนห้าหกร้อยล้านเนี่ย พันล้านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแหละคือมันมาไม่ถูกต้อง มันไม่เป็นสิริโภคาพระพุทธเจ้าว่าสุขของโยมมีแบบนี้นะ ค่อยมันมาอย่างอื่นนะมันมาพวกกามพวกอะไรก็มาตามเพราะมีทรัพย์แล้ว ถ้าผัวเมียทุกข์ยากเนี่ย มันจะคิดเรื่องกามได้ยังไง ก็ต้องแสวงหาพวกนี้จะอะไรอยู่อะไรกินล่ะ มีจะอะไรใส่ท้องล่ะ อะไรพวกนี้ ความทุกข์มันเผาลนใจอยู่ทุกข์ข้างฤทธิ์สัจจัง ทุกข์ ตามแนวทางพระเจ้าแสดงก็จะขึ้นมาอะไรที่ใจเรา แก้ไขทุกข์นะแก้ไขทุกข์ก็หาอยู่หากินให้พอดี ให้ให้มี มีอะไรเอาไว้เอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้เป็นสัมมาชีพนะแบบนี้ สัมมากัมมันตานะสัมมาอาชีวะนะสัมมาจา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอันจะเรียงตามที่เราสวดในมรรคแปด วาจาที่ไปคุยเอาทรัพย์สมบัติโดยการเจรจาด้วยการค้าขายอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ได้หลอกลวงนะ อะไรพวกนี้ แม้แต่ร้านค้าร้านขายนี่แหละถ้าเราโกหกเขาก็ เราผู้เป็นผู้ผู้ซื้อมาโอ้ยขอหอกหลอกลวงเราก็ไม่ไปอีกเราร้านนั้นมันต้องซื่อสัตย์ต่อกัน อันนี้ราคาแพงเพราะมันดีอย่างนี้อันนี้ราคากลางมันดีอย่างนี้อันนี้ราคาถูกมันดีอย่างนี้ ก็ต้องใช้ วาจาที่ดีที่ถูกต้อง สุจริตวาจานั่นวาจาที่ตรงไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดคำส่อเสียดนินทา วจีสี่อย่างนี้ก็จะได้ขึ้นมาในในวาจาของเราเพราะเราเห็นว่า ทำอย่างนั้นมันมันไม่ถูกต้อง เราก็ได้ศีลข้อ ที่สี่ขึ้นมาเลย โดยไม่ต้องสมาทานมันก็มีขึ้นมาอย่างนี้ ธรรมมันมีอยู่แล้ว คำสอนพระเจ้ามันธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่แล้วแต่เราต้องยกขึ้นมาสู่จิตใจมันจึงจะมีขึ้นมาได้ อะไรอย่างนี้เอาฝรั่งนี่เขาถือคิด อย่างออสเตรเลีย เขาเอา ส่งไปอยู่นะเขาก็เอาผลไม้รากไม้มาวางไว้ตรงนี้เอากล่องใส่เงินไว้ตรงนี้ ก็บอกราคาไว้สองเหรียญหรือเหรียญห้าสิบ คนที่ขี่รถผ่านไปก็เอ่ยเป็นกล้วยเป็นมะละกอเป็นผลไม้รากไม้แล้วก็ก็จอดแล้วก็ลงไป ลงไปก็เอาราคากล้วยราคาเท่านี้เขาก็ถือไปเงินก็หยอดใส่ตู้ไว้ แต่เมืองไทยจะเหลือไหม ที่ว่าถือพุทธเนี่ยศีลข้อที่สองนี่แหละ เสือว่าเขาถือศีล ห้าสิบคนไม่ถือศีลสองร้อยคนน่ะ คนที่ไปเจอคนมีศีลก็โอเคปลอดภัยไป ถ้าไปเจอคนไม่มีศีลข้อที่สองเขาก็ยกไปทั้งกล่องยกไปทั้งกล้วยนั่นแหละ แต่นั่นก็ถือว่าในหมู่บ้านนั้นตำบลนั้นที่เขาทำอย่างนั้นได้ คนละแวกนั้นต้องมีศีลข้อที่สองนี่เท่าๆกันเลย คนขับรถขับเรือผ่านไปก็ต้องมีศีลข้อที่สองเท่าๆกัน โดยไม่โดยโดยโดยเขาไม่ต้องพูดว่าฉันเป็นพุทธนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้แหละคือศีลของพระเจ้ามันมีทั่วเลยเลย ธรรมและวินัยของพระเจ้ามันมีทั่วโลกที่มนุษย์เกิดเนี้ย ใครจะมาปฏิบัติหรือไม่ถึงไม่ได้สมาทานว่าตัวเองชาวพุทธ แต่ก็เอาธรรมะแบบพระพุทธเจ้าปฏิบัติเนี่ยจิตเขาจะไปไหนเขาก็ไปสวรรค์ เพราะธรรมะมันเป็นของกลางพระพุทธเจ้ามาค้นพบอ่ะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไปค้นของที่ไม่มีนะของนั้นมีอยู่แต่ไม่มีใครที่จะมีบารมีที่จะมาค้นพบอย่างนั้น ที่จะมาตรัสรู้ธรรมะตัวนั้นขึ้นมา แต่ด้วยพุทธ เลยมีพี่องค์สั่งสมมาจนว่าปรารถนาเป็นพุทธเจ้าปัญญาธิกับพุทธเจ้าบรรเพ็ญมาสี่สงสัยแสงกำไรกลับ มาตรัสรู้ในโลกมนุษย์ช่วงโลกมนุษย์กำลังมีความทุกข์ยาก ก่อนที่พระเจ้าจะมาตรัสรู้ต้องดูก่อนนะมนุษย์เนี่ย ช่วงนั้นอายุเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบปีพ่อแม่เกิดในประเทศอะไรมีฐานะอะไร สังคมช่วงนั้นเขาชอบวรรณะกษัตริย์หรือวรรณะพราหมณ์ เลือกก่อนนะพระองค์เลือกได้นี่เพราะบำเพ็ญมามาสมบูรณ์แล้ว ก็เลยมาอยู่ในลงในมาในเกิดในตระกูลวรรณกษัตริย์ ที่ในประเทศที่ไม่ใหญ่เกินไป ถ้าใหญ่เกินไปอำนาจมันเยอะอำนาจเยอะเรามันอาจเอาบวชยากก็ได้ แต่ทำไมท่านท่านเลือกสกชนบทเป็นรัฐเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คนไม่มากอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือวิสัยของพุทธเจ้าเป็นวิสัยที่เราคิด ตามไม่ได้หรอก ท่านพอพระองค์มาตรัสรู้แล้วจึงโอ้มีเมตตาทั่วไปหมดเลย ในวรรณะในอินเดียนะวรรณะ กษัตริย์พราหมณ์แพศย์สู่วรรณะสี่เนี่ย พระองค์สามารถปฏิวัติวรรณะลงอ่ะ วรรณะสู่วรรณะทานมาบวชในศาสนาพุทธเจ้าได้เพราะว่าคนจะบวชตระกูลดีเออเกิดตระกูลสูงดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเขาสู้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ คนนั้นก็สู้คนที่เกิดในตระกูลจัณฑาลที่ทำดีด้วยกายวาจาไม่ได้ พระองค์ก็ปัจจุบันเลย ไม่เกี่ยวกับวรรณะไม่เกี่ยวกับ ฐานะอะไรเลย บัณฑิตก็เหมือนกันพระองค์ก็ยกนี่แหละมีหิริโอตตัปปะ มีศีลมีธรรมนี่เป็นเรียกว่าเป็นบัณฑิตเพราะรู้ผิดรู้ถูกรู้เหตุรู้ผล รู้ตนรู้กาลรู้เวลารู้บริษัท อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นคนพลาญอ่ะคืออ่อนทางความคิด อาจจะอายุ แปดสิบปีเจ็ดสิบปีก็ได้แต่ความคิดทำเหมือนละอ่อนไม่มีความรู้อะไร มันก็เป็นพาลไป อะไรอย่างนี้ ท่านญาติโยมทั้งหลายก็พินิจพิจารณาธรรมะที่พระเจ้าให้มาเพื่อแก้ทุกข์นะแก้ทุกข์ แก้ทุกข์ใจ เราก็น้อมนำธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ เราไม่เอาเยอะหรอกพระไตรปิฎกมันมีแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์เราเอาแค่ทำ เว้นความชั่วทั้งปวงทำ ทำความดีทั้งปวงทำจิตให้ผ่องใสสามข้อก็เหลือหรือกินเหลือใช้แล้ว กายกรรมวจีกรรมถ้ามันชั่วเราก็เว้นพอเราเว้นเราก็ยก กายกรรมวจีกรรมอันดีขึ้นมาแทนพอมาแทนความชั่วมันก็หายออกไป เหมือนเราเอาน้ำดี มาล้างน้ำที่ไม่ดีออกไป ถ้าเราเอาน้ำ ที่เราล้าง เนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อพวกเบียร์ไปแล้วเอาน้ำนั่นแหละมาล้างอีกมันก็ไม่สะอาดเราต้องเอาน้ำใหม่มาล้างออกไปล้างไปจนสะอาด ก็เหมือนเราเอาความดีมาล้างออกไปล้างไปล้างไปนี่ ที่เรียกว่ากุศล กุศลคือความฉลาด พอได้ความสุขเรียกว่าบุญ บุญ ทานน้ำไมบุญจะเลยการให้ทานศีลน้ำไมบุญจะเลยการรักษาศีลก็จะเกิดขึ้น ศีลชำระความชั่วหยาบของกายวาจา สมาธิชำระกิเลสกลางด้วยความนึกคิดเกี่ยวกับ กามฉันทะคิดแต่เรื่องกาม พยาธิคิดแต่เรื่องพยาบาทถินนมิทะความเหงานอนจิตไม่สดชื่นเลย อะไรอย่างนี้ อุทธัจจะกูจะฟุ้งซ่านรำคาญตัวเองและบุคคลอื่นสิ่งแวดล้อมไม่ดีสักอย่างเลย อะไรพวกนี้ วิจิกิจฉาลังเลสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าในโลกนี้โลกหน้าโลกสวรรค์มีหรือไม่มี มีผีหรือไม่มีเถียงกันตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบันยังเถียงกันอยู่ ทีนี้คนเห็นผีก็มีจะปฏิเสธได้ยังไงตามหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ไหมเขาพยายามอยู่ทุกวันนี้ก็อย่างที่ว่า ความนึกคิดที่เป็นแนวบวก เคยอ่าน ที่ดรองอาจ เขาเขียนเอาไว้เขาพูดเอาไว้ให้นักศึกษาสองกลุ่มเขาแบ่งกันที่จุฬา ดอกไม้นี่ ดอกไม้สองเอาพันธุ์เดียวกันให้ปุ๋ยยังให้น้ำอย่างเดียวกัน เขาก็เอามา ฝ่ายหนึ่งก็ด่าอย่างเดียวด่าแซงหักหักสะดุก เกี่ยวกับต้นไม้ที่ปลูกกลุ่มหนึ่งก็พูดยันยอสรรเสริญหรือพูดคำดีงาม เขาว่าดอกไม้ที่สับแซงมันตายเขาว่าอย่างนี้นะ ดอกไม้กลุ่มที่ให้คำพูดที่ดีงามเนี่ยงามดอกงามงามเหมือนกัน ก็แสดงว่าจิตของมนุษย์เนี่ย ไม่มีพลัง ครูบาอาจารย์ว่าจิตตานุภาพ พอเราฝึกได้นี่มันมันฝึกได้แล้วมันมีพลังอ่ะมันมีความสุขอ่ะ จิตไม่โกรธไม่เกลียดอย่างนี้ มันจิตเป็นอะไรจิตเป็นธรรมนะไหมธรรมฝ่ายดีอ่ะถ้าจิตโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเวรมัน เป็นธรรมมันจะเป็นธรรมฝ่ายชั่วอกุศลกรรมเรียกว่าอกุศลกรรมกรรมชั่ว ถ้ามันดีก็เรียกกุศลกรรมกรรมดี ถ้าเรียกถึงใจก็ใจดี มโนกรรม ใจบุคคลนั้นดี แสดงมาทางกายวาจาก็ดีด้วย เช่นครูบาอาจารย์ที่ท่านมีคุณธรรมบรรลุธรรมแล้วเราไปกราบโอ้ได้ความสุขเหลือเกิน เวลาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสหรือแสดงธรรมะเราเลื่อมใส ความเชื่อมั่นของเราก็เพิ่มขึ้น มั่นคง ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่เราจะทำถ้าเข้าใจหลักของพระพุทธเจ้าแล้วธรรมะทั่วไปเราจะไปคิดเล็กคิดน้อยฟังเลยเด็กพูดธรรมะเราก็ฟัง สมณเณรน้อยพูดธรรมะเราก็ฟัง คนตาบอดหูหนวกพูดขึ้นมาเราก็ฟัง อะไรเป็นธรรมะ สมณเณรบางองค์พระบางองค์ถ้าได้ยินเสียงร้องเพลง ของไม่ออกก็ดีของผู้ชายก็ดีน้อมมาเป็นธรรมะได้บรรลุคุณธรรมก็มี อะไรพวกนี้ ฉะนั้นเรื่องธรรมะเป็นเรื่องที่ว่าแต่ละคนมันสร้างบารมีมาไม่เท่ากัน บางคนก็ชอบแบบนี้บางคนก็ชอบแบบนี้ อย่างที่ หลวงปู่มหาบัวพูดนั่นแหละ สมัยหนึ่งมัน อดีตนายก หม่อมหม่อมเจ้าอะไรเงี้ย พูดมา ว่าหลวงปู่ก็ให้ธรรมะกลับไปว่าเวลาคนจะกิน เวลาคนจะกินปลาหรือกินมะพร้าวนั่นน่ะ เราต้องเอาก้างออกหรือเปล่าเอาแก่นเอาแก่นมะพร้าวออกหรือเปล่ากะลามะพร้าวออกหรือเปล่ามันต้องเอาออก ถ้าคนไม่เข้าใจกินทั้งก้างที่ทั้งกะลานั่นก็ คนนั้นโง่หรือสลาดอย่างเงี้ยท่านก็ให้ธรรมะไปแบบนี้ กับอดีตนายกที่เป็นหม่อมเจ้านั่นนะ ใช่ไหมนักปราชญ์ก็พูดกันอ่ะ เพราะว่าธรรมะบางทีมันครบมันคิดมันต่างกันถ้าจิตสงบ จิตมีสมาธิ มีปัญญาภาวนามาปัญญามันจะคิดละเอียด คิดละเอียดแล้วก็ มองเห็นสิ่งที่ละเอียดแต่ถ้าจิตหยาบก็มองเห็นสิ่งที่หยาบ เห็นว่าที่ทำนั้นแหละมันละเอียดที่จริงไม่ใช่อะไรเงี้ย แค่ความคิดจะว่าคนอื่นนี่ตามคนอื่นเนี่ยมันหยาบแล้วตามความคิดที่จิตมันสงบนั่นนะ มันจะเป็นอย่างนี้ อันวันนี้ญาติโยมทั้งหลายมาบำเพ็ญให้ทาน ศีลนั้นเราก็ตั้งใจจะได้กี่ข้อก็รักษาเอาเราไม่เป็นชาวประมงคงรักษาอะไรทุกข้ออะไรอย่างเงี้ย ต้องตั้งใจนะ สมทานต่อพุทธก็ได้สมทานต่อพระเจ้าประสงค์ก็ได้เจตนาเป็นรัฐคือ เห็นจะผิดศีลไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย นี่เรียกว่าเราก็จะมีศีลเกิดขึ้นที่ใจเกตนังสีลังวดามิเกิดขึ้นที่ใจ ส่วนธรรมะที่เราก็ภาวนาไปเรื่อยๆพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆหรือพิจารณาแบบแนววิปัสสนาไปก็ได้ เห็นนั่นเห็นนี่ก็หาเหตุผลมาจับ เวลาเราจิตเราเห็นตรงนี้จิตไม่พอใจเอ๊ะทำไมไม่พอใจเหรอ วัตถุนั้นทำให้เรา ไม่พอใจหรือเปล่าเราดูต้นไม้เราดูนั่นนี่แหละ จิตทำไมมันปรุงว่าฉันไม่ชอบต้นไม้ต้นนี้ฉันไม่ฉันชอบไม้ต้นนี้อะไร มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนี่มันไม่แน่นอนละเราก็ทำใจเป็นกลางบ้าง เออธรรมชาติของต้นไม้ก็เป็นอย่างนี้ธรรมชาติของต้นที่สวยงามเป็นอย่างนี้ มันจะมีธรรมชาติของมันอยู่อะไรเงี้ยเขาว่าภูเขาลูกนี้งามแต่เรามองดูไม่งาม ฉะนั้นการดูความงามและไม่งามมันต่างกันตามที่จิตมันจะคิดอะไรปรุงแต่งยังไง สังขารสัพเพสังขาราอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของไม่เที่ยงอย่างเงี้ยเป็นอนัตตา มันจิตมันเป็นอย่างนี้แล้วก็จะไป จะไปบำรุงมันเกินไปมากนักอะไรอย่างเงี้ย เอาจิตที่นิ่งดีกว่าเอาจิตที่มันสงบดีกว่า เอาจิตที่เป็นตัดอารมณ์ที่มากระทบให้ใจไหวดีกว่า เอาจิตที่ปล่อยวางดีกว่ามันจะได้ความสุขจะได้ ลดธรรมะที่พระเจ้าแสดงเอาไว้เข้ามาสู่ใจตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นชาวพุทธผู้รู้ผู้ตื่นบางผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราโง่ตลอดเราก็เสพธรรมะของพระเจ้าไม่ได้เราก็หมดโอกาสเลยทีนี้ทุกอย่างนั้นแหละ ก็ไปนรกเลยถ้าทุกข์อ่ะ เพราะใจมันเศร้าหมองถ้าจิตใจผ่องใสผ่องแผ้วแล้วมันก็ไปไหนก็ไปสุคติภูมิ เราเลือกเอา พอธรรมะของพระเจ้านี่ เป็นของกลางอยู่แล้วแล้วใครจะเข้ามาต้องการแบบไหน อะไรอย่างนี้ตั้งใจรับพรพร้อมๆกันนะ